สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโค้ชอยู่ข้างนอกนะคะ มาทำภารกิจนะคะ จะส่งน้ำหอมให้กับลูกค้านะคะ ก็เลยมาแวะบอกเทคนิคพวกเราทุกๆคนเลย มาดูกันนะคะ ว่าใครจะมาก่อนนะ วันนี้ขออนุญาตใช้เสียงเบานิดนึงนะ แต่พลังงานเต็มแน่นอน โอเคไหมโอเคไหม คิดถึงทุกคนเลย วันนี้นะคะ คุณเคยเห็นไหมคะว่าวันนี้ นักธนู นักยิงธนูหรือคนที่เป็นนักแม่นปืนเนี่ย มีสักครั้งไหมคะ ที่เขา ยิงไปมั่วๆซั่วๆโดยที่ไม่ได้ดูที่เป้าก่อน ไม่มีถูกต้องไหมคะ ไม่มีสักครั้งเลยนะคะ ที่เขาจะไม่ตั้งเป้าก่อน จริงไหมไทเกอร์วูดก็เหมือนกันนะคะ วันนี้ถ้าไม่มีหลุมจะตีกอล์ฟยังไงคะ ฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันล้วนแต่ว่าเราเนี่ยต้องตั้งเป้าก่อนเสมอก่อนที่เราจะออกสตาร์ททำในทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ คุณต้องตั้งเป้าก่อนเสมอ เข้าใจใช่ไหมคะ ไม่ว่าอาชีพใดๆก็ตามนะ คุณจะทำอะไรก็ตาม คุณต้องตั้งเป้าหมายก่อนเสมอนะ เมื่อเป้าหมายมาแล้ว คุณจะมองหานะว่าเราจะทำแบบไหนนะ มันถึงจะสำเร็จนะ แต่วันนี้แต่ละคนก็มองหา เขาเรียกว่าระหว่างทางเดินอะไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่าเรื่อยๆ ไม่รีบนะ ในเป้าหมายที่อยากได้ บางคนบอกว่าสัก 60 ก็แล้วกันค่อยถึง บางคนบอกว่าฉันรีบมากอยากติด speed turbo สปูสปาร์ตนะคะ อันนี้คุณมาถูกที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเวลาคุณได้เป้าหมายแล้วเนี่ยต้องการให้มันไปเร็วแบบนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณจะเดินตามสิ่งที่คนอื่นเขาบอกคุณมา มันก็จะเป็นการเดินที่แบบไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าคุณมีความสามารถหน่อยคุณก็อาจจะวิ่งบ้างเดินบ้าง แต่วันนี้สิ่งที่โค้ชจะมาบอกคุณนะคือการตั้งเป้าหมายนะโดยการใช้กฎของแรงดึงดูด หลังจากที่เราเนี่ยได้เป้าหมายแล้วโค้ชแนะนำว่านะคะปี 60 นี้เราตั้งเป้าหมายใหญ่ไว้แล้วถูกไหมแล้วก็เป้าหมาย 6 เดือนใช่ไหมคะแต่วันนี้สิ่งที่โค้ชกำลังจะบอกคุณให้คุณทำเป้าหมายระยะสั้นระยะ 3 เดือนก่อน เพื่อคุณจะได้วัดผลว่าสิ่งที่คุณตั้งเป้ามาเนี้ยมันจะสำเร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์โอเคไหมนะคะ เราตั้งเป้าหมาย 3 เดือนเลย อย่างโค้ชยกตัวอย่างแล้วกันอ่ะบางคนนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจ บางคนทำงานประจำอยู่ สมมติว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ตั้งเป้า 3 เดือน คุณอยากมีรายได้เท่าไหร่ 3 เดือนเนี้ยคุณอยากได้กำไรจากการทำธุรกิจคุณเท่าไหร่ คุณต้องตั้งเป้ามาเลยนะคะ เขียนมาเลยค่ะว่าเป้าหมายฉันเนี่ยภายใน 3 เดือนนี้อยากมีผลกำไร 1 ล้านบาท 10 ล้านบาท อันนี้แล้วแต่คุณ หรือคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะทำงานที่รับเงินเดือนอยู่อยากทำรายได้เพิ่มนะคะ เขียนเลยค่ะว่าเป้าหมาย 3 เดือนเนี้ยคุณอยากมีรายได้เพิ่มเท่าไหร่ คุณเขียนเป้าหมายมาก่อนนะคะ เมื่อคุณเขียนเป้าหมายแล้ว ให้คุณพูดกับตัวเองค่ะ โดยใช้ประโยคคำถามว่า ทำอย่างไรคุณถึงจะถึงเป้าหมายภายใน3 เดือนเนี้ยที่คุณเขียนไว้อะแบบรวดเร็วนะเมื่อคุณพูดคำนี้ออกมานะคะจิตใต้สำนึกจะทำงานค่ะคำว่าทำอย่างไรเนี่ยมันเป็นประโยคนะคะที่ดึงดูดเรื่องราวที่เขาเรียกว่าคำตอบมาให้คุณ คุณต้องพูดว่าทำอย่างไรคุณถึงจะถึงเป้าหมายนั้นโดยรวดเร็วที่สุดนะคะและจิตใต้สำนึกจะทำงานค่ะเชื่อมกับคุณว่าจะหาเหตุผลมา support ให้คุณค่ะว่าทำยังไงคุณถึงจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้รวดเร็วโอเคไหมโอเคไหมคะสิ่งที่คุณต้องทำข้อหนึ่งเลยนะคือคุณต้องตั้งเป้าหมายระยะสั้น3 เดือนนี้คุณอยากเปลี่ยนแปลงหรือมีเป้าหมายยังไงนะคะอยากมีเป้าหมายยังไงบางคนเป้าหมายเปลี่ยนแปลงตัวเองสวยขึ้นอัพสวยอะไรอย่างนี้เป้าหมายแต่ละคนไม่เท่ากันเป้าหมาย3 เดือนบางคนอยากแต่งงานนะคุณตั้งเป้าหมายนะคะแล้วคุณพูดกับตัวเองว่าทำอย่างไรคุณถึงจะถึงเป้าหมายภายใน3 เดือนที่เราตั้งเนี้ยได้โอเคไหม โอเคไหมเสร็จแล้วนะคะโค้ชจะให้เทคนิคเพิ่มเติมนะคะในสิ่งที่โค้ชทำนะคะ ครูรุ้งนะได้สอนว่าการทำ dream board มันสำคัญมากๆนะการทำ dream board นะคะมันคือหนึ่งใน เขาเรียกว่า visualization นะคะคือการที่ทำให้เราเห็นภาพแล้วเราจะบางคนเนี่ยนึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือมีเงินเป็นล้านหรือการแต่งงานมันนึกภาพไม่ออกเลยอ่ะมันนึกภาพไม่ออกเลยฉะนั้นเนี่ยคุณก็ไปทำ dream board เลยนะคะทำ dream board มาเลยว่าเมื่อ3 เดือนเนี่ยคุณได้เป้าหมายสิ่งที่คุณอยากได้คืออะไรบางคนอยากได้บ้านบางคนอยากได้รถบางคนอยากได้เงินนะคะให้คุณทำเป็นรูปภาพออกมาแปะค่ะทุกๆเช้าที่คุณ ตื่นมาให้คุณมองเห็นเลยนะหรือก่อนนอนก่อนคุณจะเคลิ้มหลับไปคุณก็เห็นภาพนั้นนะคะหรือคนที่ค้าขายอยู่อยากค้าขายดีนะคะก็ให้คุณนะคะไปก๊อปรูปที่คนเขาขายของดีๆอ่ะหรือภาพที่เราขายของดีๆเอามาแปะไว้เข้าใจใช่ไหมคะสิ่งที่โค้ชพูด มันง่ายๆมากเพราะอันเนี้ยเมื่อเราเห็นภาพนะคะภาพเนี้ยมันจะถูกเขาเรียกว่าประทับประทาบค่ะเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราแล้วมันจะดึงดูดเรื่องราวแบบนั้นเข้ามาหาเราได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นอันนี้โค้ชให้เคล็ดลับแล้วนะหลังจากที่คุณตั้งเป้า3 เดือนคุณถามตัวเองว่าทำอย่างไรเพราะว่าคุณจะได้มีแมปนะคะหรือแผนที่ในการเดินทางไปถึงเป้าหมายนั้น 1.2 คือคุณต้องทำ dream board นะคะให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายคุณอันเนี้ยสิ่งที่โค้ชชอบทำคือทั้งมือถือและรูปนะโค้ชจะติดเป็นเป้าหมายที่โค้ชจะทำทั้งหมดเลยนะเป้าหมายที่โค้ชอยากได้นะโค้ชจะใส่ไว้ในมือถือในสิ่งที่โค้ชต้องมองเห็นภาพพื้นหลังเราคุยกับคนไหนบ่อยสมมติอันนี้นะคะเป็น เดี๋ยวโค้ชให้ดูแล้วกัน นี่ของโค้ชนะคะ มันเป็นภาพพักหน้าจอคุณเห็นไหมคะ100 ล้านบาทอันนี้นะคะในK-Bank เนี่ยของโค้ชเนี่ย จะเป็นรูปภาพพื้นหลังจะเป็นรูปของลูกนะคะโค้ชก็จะทำเป้าหมายของโค้ชไว้เห็นไหม100 ล้านบาท เป็นภาพที่เวลาเรากดภาพหน้าจอขึ้นมามันก็จะเห็น แต่ละคนมีเป้าหมายไม่เหมือนกันนะคะเราเอาเป้าหมายเราเนี่ยให้เราเห็นบ่อยๆยิ่งเห็นบ่อยๆนะและรู้สึกว่า ฉันถึงแน่เลยฉันได้แน่นอนอย่างเงี้ยนะมันยิ่งรวดเร็วโอเคไหมคะนะอย่าลืมนะคะไปเอารูปนะ สิ่งเป้าหมายของคุณที่คุณอยากได้อะเอามาแปะให้เยอะๆๆๆๆในรูปมือถือนะในวอลเปเปอร์นะพยายามค้นหาหลักฐานก่อนนอนนะเป็นภาพที่คุณนะ ที่มันนำไปสู่เป้าหมายคุณไม่อนุญาตนะคะให้ตัวคุณเนี่ยไปดูเรื่องลบๆนะในฟีด Facebook หรือ LINE เพราะว่าเดี๋ยวนี้โหข่าวเชิงลบมันมาเยอะมากนะคะเมื่อคุณเสพเรื่องลบอย่างเงี้ยมันทำให้เป้าหมายคุณช้าอันนี้นะโค้ชบอกสำหรับคนที่อยากให้ถึงเป้าหมายเร็วๆแต่ใครที่ไม่รีบนะคะก็ไปตาม step ปกติเรื่อยๆนะค่อยๆใช้กฎแรงดึงดูดนะลองใช้ดูวันละนิดจิตแจ่มใสนะใช้เร็วเห็นผลเร็วเชื่อเร็วเห็นผลเร็วโอเคไหมคะ มาหัวข้อที่2นะคะหัวข้อที่2เลยมาเทคนิคที่2แป๊บหนึ่งนะเทคนิคที่2นะคะคือการที่คุณนะสำคัญมากๆเลยนะข้อนี้คือคุณต้องหา mastermind ค่ะ หรือกัลยาณมิตรหรือกลุ่มเพื่อนคุณที่เขาเป็นพลังในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นเช่นกัลยาณมิตรที่เป็นพลังบวกด้วยกันเช่นคนในกลุ่มนี้ใช้ได้นะคะไม่ต้องไปบอกเพื่อนร่วมงานคนขี้อิจฉาอะไรเงี้ยไม่เอานะคนดับฝันไม่เอาคนดับฝันที่เวลาเราจะทำอะไรอย่าทำเลยเยอะไปอย่าทำเลยไม่ดีหรอกอย่าทำเลยเบาๆก็พออย่าทำเลยแกทำอะไรไม่สำเร็จหรอกเดี๋ยวสักครู่นะคะ คนแบบเนี้ยอันเนี้ยไม่เรียก mastermind mastermind พูดง่ายๆคือกัลยาณมิตรของคุณน่ะ คุณหากัลยาณมิตรเนี่ยดูโค้ชก็ได้เขาบอกว่านะคะในหนังสือเล่มหนึ่งเขาเขียนไว้ว่าวันนี้นะคะ1 ใน 5 คนที่เราคบเนี่ยหรือเราติดตามเขาเนี่ย3 ใน 5 เป็นยังไงคุณจะเป็นคนแบบนั้นฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้นะคะคนที่คุณ follow เขาเนี่ยเป็นคนที่ขี้เหล้าเมายาสักคุณสักแน่นอน <laughs> ขี้เหล้าเมายาสักนะ ไม่ทำมาหากินนะเราเป็นแบบนั้นเลยแต่ถ้า3 ใน 5 คนที่เราคบเป็นคนทำมาหากินนะเป็นคนที่เป็นแสงสว่างให้กับคนเป็นคนขยันเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ 90% เลย โอเคไหมอันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องรู้เลยนะคะว่าคุณต้องหา mastermind หรือคนที่คุณ follow อยู่นะบางคนไป follow ดาราเอาเลิกกันแล้วเหรออย่างนี้นะ <laughs> ชีวิตเราก็จวนเจียนแล้วนะคะอันนั้นนะโอเคไหมหา mastermind นะคะกลุ่มกัลยาณมิตรที่ติดตามโค้ชในนี้ก็ได้ในครอบครัวเราก็ได้คุณนะคะสามารถไป add เพิ่มนะคะครูรุ้งครูบัณฑิตนะคะซึ่งเป็นอาจารย์ของโค้ชเองนะคะก็จะทำให้คุณมีชีวิตที่สำเร็จแบบง่ายเหมือนกันโอเคไหมคะอย่าลืมข้อนี้สำคัญมากเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้นะก็คบเพื่อนแบบ พากัน ปลายป่วงอะค่ะ <laughs> เข้าใจใช่ไหมคะเพื่อนชวนกินเหล้าเอาชนเพื่อนชนทุกวันเลยนะคะชีวิตไม่ไปไหนเลยนะคะ30 ปีผ่านไปเอ๊ะทำไมกูไม่มีอะไรเลยอุ้ยเสียงซาวแท็กอีกแล้วนะคะ นะฉะนั้นเนี่ยเลือกใหม่นะถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตภายในปี 60 นี้เอาแบบ3 เดือนได้ผลลัพธ์ต้องเชื่อสิ่งที่โค้ชบอกคุณนะโอเคไหมวันนี้นะคะถ้าคุณฟังตั้งแต่วันที่ 1 มาจนถึงวันที่ 8 เนี่ยคุณจะรู้วิธีการเชื่อมต่อกับจักรวาลแล้วแต่วันนี้เนี่ยโค้ชจะบอกคุณนะในเทคนิคข้อที่ 3 เลย ข้อที่3นะคะเมื่อคุณตั้งเป้าหมายแล้วคุณคุยกับจักรวาลคุณมีรูปภาพแล้วคุณหา mastermind แล้วสิ่งที่คุณต้องรู้อย่างหนึ่งบางคนนะคะเมื่อตั้งเป้าหมายบอกแล้วบอกจักรวาลฉันอยากจะสำเร็จนะเป็นคนที่สวยและรวยมากที่สุดภายใน3เดือนเนี้ยฉันขอยอดขายฉัน10ล้านบาท แต่สิ่งที่คุณทำนะคะคือการที่คุณไม่เชื่อใจจักรวาลหมายความว่ายังไงคะเฮ้ย ผ่านไปเดือนนึงแล้ว ยังขายอะไรไม่ได้เลยเนี่ย จริงเหรอวะกฎแรงดึงดูดมีจริงเหรอวะ สิ่งที่คุณคิดแบบนั้นออกมานะคะคุณไม่เชื่อใจในพลังงานจักรวาลที่คนอื่นเขาใช้กันแล้วเห็นผลน่ะคนสำเร็จระดับโลกทุกคนเขารู้กฎของแรงดึงดูดค่ะ คนสำเร็จระดับโลกทุกคนใช้กฎแรงดึงดูดค่ะคุณไปลองอ่านวิถีชีวิตเขาได้นะคะหลายๆอย่างหลายๆสิ่งเป็นหลักฐานยืนยันนะคะให้คุณได้รู้ชัดเลยว่าเขาใช้กฎของแรงดึงดูดแล้วสำเร็จกันง่ายดายเพียงแต่เราไม่รู้ฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่คุณต้องทำเมื่อคุณตั้งเป้าหมายแล้วคุณเขียน dream board แล้วนะคะคุณหา mastermind แล้วคุณต้องเชื่อใจจักรวาลค่ะว่าจักรวาลเนี่ยเขามอบให้คุณอย่างแน่นอนเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นคุณต้องรู้จักการปล่อยวางค่ะ ตั้งเป้าหมายกับคาดหวังไม่เหมือนกันนะที่รักตั้งเป้าหมายนะกับคาดหวังไม่เหมือนกันบางคนเอามาทับซ้อนนะคะเอ้า แล้วอย่างนี้ จะตั้งเป้าหมายทำไมกับคาดหวังยังไงคืองงนะคะการตั้งเป้าหมายคือการตั้งนะคะเขาเรียกว่า ตั้งให้คุณเนี่ยโฟกัสไปยังเป้าหมายของคุณได้ถูกนะการคาดหวังคือ มันจะได้ไหมวะมันมีความลังเลสงสัยนะความคาดหวังเนี่ยเข้าใจใช่ไหมคะคุณตั้งเป้าหมายนะคะแล้วคุณเชื่อใจว่าจักรวาลกำลังจัดเรียงสิ่งที่คุณต้องการมาให้เพียงแต่คุณต้องรักษาระดับของความรู้สึกอารมณ์ feeling และความสุขของคุณในทุกๆวันเสมือนคุณได้เป้าหมายนั้นแล้วนะคะเมื่อคุณแสดงอารมณ์แบบนี้เข้ามาแน่นอนนะคะจักรวาลกำลังดึงดูดมาให้คุณจักรวาลกำลังดึงดูดมาให้คุณตามแรงที่คุณปรารถนาอย่างแรงกล้าและความรู้สึกมีความสุขของคุณยิ่งคุณมีความสุขนะคะแล้วคุณเสมือนการเป็นว่าคุณได้เป้ามาแล้วนะคะแล้วที่สำคัญอย่างที่โค้ชบอกนะคะวันนี้แก่นของการทำงานของกฎแรงดึงดูดนะคะคือการที่คุณต้องรักษาอารมณ์ feeling เสมือนกับคุณได้เป้าหมายที่คุณ ต้องการแล้ว อันนี้เข้าใจง่ายใช่ป่ะเพราะว่าวันนี้นะคะ ต่อให้คุณเขียนเป้าหมายคุณทำ dream board นะคุณพูดคุยกับ mastermind แต่อารมณ์ feeling คุณมันขุ่นมัว มันไม่ไปนะ เข้าใจใช่ป่ะคือเหมือนคุณทำภาค ทฤษฎีเก่งอะแต่ปฏิบัติไม่ผ่านอะ เข้าใจใช่ไหมคะสิ่งที่โค้ชบอกคุณมันคือทางลัดนะอันนี้คือแก่นเลยโค้ชจะบอกให้นะคะถ้าไม่เชื่อต้องไปฟังครูรุ้งนะครูรุ้งเนี่ยสรุปไว้ชัดเจนมากนะคะในเรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะครูรุ้งจะย้ำเสมอว่าคิดให้น้อยสนุกให้มากเพราะอะไรคะเพราะกฎของแรงดึงดูดเขาชอบแบบนั้น จักรวาลเขาชอบแบบนั้นค่ะคุณ จักรวาลชอบความสุขค่ะ จักรวาลชอบความสนุกค่ะ จักรวาลชอบความตื่นเต้นค่ะ จักรวาลชอบการขอบคุณค่ะ จักรวาลชอบคนกตัญญูค่ะ จักรวาลชอบคนที่มีความสุขค่ะ จักรวาลชอบคนยิ้มเก่งๆ โอเคไหม เดี๋ยวโค้ชสรุปให้ฟังนะคะ 3 หัวข้อนะคะ คือ 3 เทคนิคพิชิตเป้าหมายโดยใช้กฎของแรงดึงดูดนะข้อ 1 คือคุณต้องตั้งเป้าหมายภายใน 3 เดือนนี้นะคะ พร้อมกับคำถามว่าทำอย่างไรคุณถึงจะถึงเป้าหมายนั้น นะคะ และทำ dream board ด้วยนะ หารูปประกอบนะคะ ที่มัน เป็นผลลัพธ์อะที่คุณอยากได้ เข้าใจใช่ไหมคะ ข้อ 2 ค่ะ คือการหา mastermind ค่ะ คือกัลยาณมิตรนะคะ มาช่วย support ความคิด มาช่วยดูแลการมาเป็นลมใต้ปีกนะครูรุงชอบพูดโค้ชชอบคำนี้มาก มาเป็นลมใต้ปีกพยุงกันขึ้น พยุงกันบิน นะ โอเคไหม สิ่งที่ 3 นะคะ คือคุณต้องเชื่อมั่นในจักรวาลค่ะ คุณไม่ต้องไปกังวลเลยว่าจักรวาลจะให้ฉันเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ จักรวาลให้แน่นอน มันอยู่ที่คุณค่ะ วันนี้ถ้าคุณเข้าใจแก่นของจักรวาล คือคุณต้องรู้สึกดี feel good มีความสุข ยิ้มเก่งๆนะคะ มองไปที่เป้าหมายคุณอ้ายฟิน มองไปทางไหนก็โอ้ยมีแต่คนยิ้มให้ฉัน เงินมีเท่าไหร่ก็โอ้ยรู้สึกดีนะ ไม่ว่าคุณจะเปิดมาเจอสถานการณ์อะไร พระเจ้าหรือจักรวาลกำลังพิสูจน์คุณอยู่ค่ะ ว่าคุณคู่ควรที่จะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณอยากได้หรือเปล่า บางคนนะมีเงินในกระเป๋า100 ถอนหายใจ อ่ะคุณต้องปรับใหม่ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย100อ่ะมันแค่ตรงนี้ แต่อีกไม่นานหรอกนะ ในเนี้ยมันจะมีเป็นล้านๆเอาแบบนี้มากระแทกมัน โอเคไหมโอเคไหมนะ ข้อ 3คุณต้องเชื่อมั่นในจักรวาลนะ ที่สำคัญคุณอย่าลืมใช้แก่นนะ หรือหัวใจของการทำงานของกฎของแรงดึงดูดนั่นคืออารมณ์ feeling ที่คุณต้องรักษาระดับความสุขของคุณในทุกๆวัน รักษาความสนุกในทุกๆวันเลยนะ แล้วคุณนะคะจะพบกับสิ่งมหัศจรรย์นะ บางคนอย่างโค้ชดีกว่า โค้ชนะคะ เกิดสิ่งมหัศจรรย์โดยการใช้กฎของแรงดึงดูดเพียงแค่ 1 เดือนนะคะ โค้ชสร้างรายได้ 7 หลักจากกฎของแรงดึงดูดนะคะ 100% โค้ชไปเรียนหลักการทฤษฎีอะไรมามากมายนะคะ เรียนให้เราเก่ง เรียนให้เรามีพลัง เรียนให้เรากล้า เรียนให้เราสู้ เรียนให้เราบุกเบิก โค้ชเรียนมาหมดแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะ สิ่งที่โค้ชรู้ทั้งหมดเลย มันง่ายขึ้นมากนะคะ เมื่อเราเจอกฎของแรงดึงดูด คุณจงเชื่อนะคะว่าคุณทุกคนมีดี คุณเนี่ยคือคนพิเศษของจักรวาลค่ะ คุณคือคนพิเศษของจักรวาลนะคะ คุณคือคนที่ ที่คุณคู่ควรนะที่จะได้ในเป้าหมายที่คุณอยากจะได้โอเคไหม เชื่อมั่นเถอะค่ะว่าวันนี้นะสิ่งที่โค้ชมาบอกคุณไม่ได้คิดจะมาเอาอะไรจากคุณโค้ชนาได้แล้วโค้ชอยากให้ทุกคนได้ด้วยนะคะในวันนี้นะโค้ชบอกเทคนิคเพิ่มอีกข้อหนึ่งละกันในกรณีที่บางคนมีหนี้มีสินแล้วรู้สึกว่าจะให้พี่รู้สึกดีได้ไงในเมื่อพี่มีหนี้อยู่นะคะวันนี้นะคะ ไม่ได้ให้พี่ เขาเรียกอะไรไม่ได้ให้พี่ ต้องเขาเรียกว่าอะไรเสแสร้งแกล้งทำแต่วันนี้นะคะปัญหาที่เรามีทั้งหมดจะจบลงได้นะคะถ้าพี่เปลี่ยนเส้นทางค่ะ เปลี่ยนเส้นทางใหม่ค่ะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ให้พี่ลืมนะปัญหาแต่วันนี้การที่เรามีปัญหามาแล้วเราคิดได้แต่เรื่องเนี้ยเราออกจากตรงเนี้ยไม่ได้อะเราแค่เอาปัญหาเนี้ยกองไว้ข้างๆตัวค่ะไม่ได้ทิ้งนะเหมือนหมาอยู่ข้างๆกัน แต่เราไม่ได้มองโอเคไหมเราไปมองตรงอื่นแทนเราไปมองเป้าหมายใหม่แทนนะคะหยุดมองปัญหาและไปมองเป้าหมายใหม่นะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราโฟกัสโอ้มีนี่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 เครียดโว้ยใบตังนี่มานี่มาคุณยิ่งดึงดูดนี่มาแต่กับการคุณมองหาว่าทำอย่างไรเราจะมีรายได้1 ล้านบาทภายใน3 เดือน คุณไม่ต้องคิดเลยว่าคุณจะหมดหนี้ไหมในกรณีบางคนมีหนี้ไม่ถึงล้านในกรณีบางคนมีหนี้10 ล้านถามว่าโค้ชเป็นคนมีหนี้ไหมมีค่ะแต่โค้ชเชื่อว่าไม่นานค่ะมันก็หมดไปนะเพราะเรารู้กฎของแรงดึงดูดโค้ชไม่เคยเครียดเลยเรื่องหนี้นะคะแต่เมื่อก่อนไม่เป็นนะแต่พอรู้จักครูรุ้งเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะรักพวกเราทุกคนนะคะปรารถนาดีสุดหัวใจนะให้คุณมีชีวิตที่ดีให้คุณเป็นตำนานของลูกคุณให้คุณเป็นตำนานของครอบครัวคุณให้คุณเป็นตำนานของลูกศิษย์คุณให้คุณเป็นตำนานของทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณอยากได้นะคะรักและปรารถนาดีจริงๆคุณบอลเคลียร์บอกรวยรวยรวยคุณยานีไว้บอกเชื่อมั่นสุดๆครับ น้องอ้อมบอกว่ามีความสุขตลอดที่ได้ยินเสียงโค้ชว้าว สุขใจนะคะ love you ทุกคนนะ วันนี้ส่งทุกคนไปทำภารกิจชีวิตนะคะภารกิจที่มีความสุขและสนุกนะคะยิ้มกับทุกๆสิ่งนะคะไม่ว่าพระเจ้าจะพิสูจน์อะไรเรามาจงยิ้มแล้วบอกว่า แม่จะพิสูจน์ฉันละสิ